การแก้ดวงที่ดีที่สุดฟังครูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตกแบบอยากดูดวงทะเลาะกับสามีทะเลาะกับพ่อแม่ทะเลาะกับเพื่อน การเงินไม่ดีการงานไม่ดีความรักไม่รุ่งโรจน์ รู้เลยว่าดวงไม่ดี ไม่ต้องดูหมอ เพราะคุณกำลังดูให้ตัวเองอยู่ เพราะถ้าคุณดวงดีคุณไม่ดูหมอ เชื่อครู การดูหมอต้องเช็คดวงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดูสุ่มสี่สุ่มห้า อันนี้คือศึกษาขั้นเทพขั้นลึกเลย ไม่ได้เอามาพูดเล่นนะคะ นี่พูดเล่นไม่ได้นะ การดูดวงค่ะ เราจะต้องดูตอนที่เราแบบว่าหนึ่งเช็คดวงว่าปีนี้จะเป็นยังไงธุรกิจหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบจิตขายของไม่ค่อยดีเลย สามีเป็นอย่างนั้นแม่เป็นอย่างนี้ เงินไม่พอใช้งานไม่ราบรื่นตกงานแน่นอนคุณทุกข์คุณจะไปดูหมอแล้วทีนี้ถูกต้องไหม ฟังค่ะไม่ต้องดูทำนายเลย คุณทำนายตัวเองเลยว่าดวงตก ทีนี้วิธีการแก้ดวงคุณฟังนะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตก ไม่ต้องเข้าหาหมอดูเลย เวลาจะเข้าหาหมอดูเข้าหาหมอดูตอนจิตสว่าง ตอนจิตเปิดตอนกำลังฟู่เข้าใจหรือยัง
ฟู
หมอ นักธุรกิจไม่ดูหมอตอนจิตตก อันนี้หลายคนไม่รู้ใช่ไหม นักธุรกิจฟังนะคะเขาจะดูดวงตอนเขาเฟื่องฟูเท่านั้น จริงเขาจะดูเรื่องโหราศาสตร์จะมาย้ายโน่นย้ายนี่ในบ้านในที่ทำงานตอนเขาดวงฟูเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นการเสริมเขาจะไม่เอาออกแต่เขาจะเอาเข้า ทีนี้วิธีการแก้ดวงง่ายๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตกไม่ต้องไปดูหมอค่ะ ไม่ต้องไปดูดวงค่ะ นั่นแสดงว่าคุณดูให้ตัวเองก่อนไปดูหมอ คุณเศร้า คุณหมอง คุณจิตตก วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ ฟังนะหนึ่ง ถ้าไม่อยากเสียตังค์เลย ถ้าไม่อยากเสียตังค์เลย สวดมนต์นั่งสมาธิทำจิต วิธีการฝึกจิตนี่คือโอ้โหเป็นการสะเดาะเคราะห์ขั้นเทพ เป็นการสะเดาะเคราะห์ที่คุณเชื่อไหม แล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นจิตตกของคุณน่ะทะเลาะสามีทะเลาะลูกทะเลาะพ่อแม่ทะเลาะเพื่อน หรือเกิดการโกงเงินกันเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณจิตตก คุณลองสิสวดมนต์9วัน ลองดูเลยท้าเลย นี่คือศึกษามาหมดทุกศาสตร์แล้วค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิ9วันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงก็สวดมนต์นั่งสมาธิทำสมาธินะคะ ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งนี่คืออันดับหนึ่งก่อนนะ ต่อให้คุณทำบายศรีไปทำอะไรก็ตาม สู้สิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ คุณเคยไปฟังพระไหมพระที่เป็นเกจิเนาะพี่อูเนาะที่เราฟังอ่ะเขาบอกว่าบุญใดไม่เท่าบุญนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ นี่คือบุญอันดับหนึ่งสูงสุด ต่อให้คุณมีเงิน5ล้าน10ล้านไปทำบุญไม่เท่ากันนั่งสมาธิสวดมนต์บุญคนละแบบกัน บุญอันนั้นเป็นบุญที่เราอ่ะสามารถถ่ายไปได้ในทุกชาติเนาะเราสร้างอะไรไว้เราก็จะได้สิ่งนั้นหมายถึงว่าไม่อดไม่อยากไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่บุญที่จะให้เราได้ในชาตินี้เลย คือให้ได้เยอะเลยก็คือบุญจากการสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วส่งบุญให้คนที่คุณรู้สึกว้าวุ่นกับเขาอะค่ะรู้สึกคิดถึงรู้สึกโมโหรู้สึกว้าวุ่นรู้สึกแบบอย่างเงี้ยให้ส่งบุญโดยเฉพาะบุญเฉพาะคนเข้าใจไหมไม่ใช่พอเขาบอกว่าจะทะเลาะกับสามีแล้วเคยทะเลาะกันมาระวังนะ ถ้าไม่อยากให้เลิกลากันต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องทำค่ะ คุณสวดมนต์นั่งสมาธิส่งบุญให้ผัวอย่างเดียวเลย นี่คือเรื่องจริง9วันติดกัน ทำทั้งที่จิตเป็นแบบนั้นเลย9วันนะคะแล้วก็ส่งบุญพูดชื่อเลยพูดชื่อใครฟังนะ หลายคน1พูดชื่อสามีหรือลูกที่คุณทะเลาะด้วย หรือคุณมีปากเสียงหรือคุณรู้สึกว่าดวงไม่เข้ากันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ2เทวดาประจำตัวของคนคนนี้พูดชื่อนะคะ เทวดาประจำตัวตึ๊ดๆอย่างเงี้ยค่ะ3เจ้ากรรมนายเวรของคนนี้ทั้งหมด3ชื่อที่คุณต้องเรียก 1ชื่อของสามี2เทพเทวดาประจำตัวสามี3เจ้ากรรมนายเวรของสามีทำแบบนี้ติดกัน9วันค่ะ9วันนั่งสมาธิสัก10-20 นาทีที่เหลือสวดมนต์หรืออะไรก็ได้ภายใน1ชั่วโมงให้ครบภายใน1ชั่วโมง9วันติดกันลองดูค่ะนี่คือการแก้กรรมที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดไม่ต้องรอให้ครบรอบกรรมนะคะไม่ต้องรอค่ะวิธีการแก้กรรมกับตัวเองนะคะโดยที่ไม่ต้องไปให้ใครแก้กรรมให้คุณเลย ก็คือการปล่อยสัตว์ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยสัตว์ใหญ่นะคะโคกระบือไปร่วมด้วย5 บาท10 บาทนะคะขอให้ฉันได้ร่วมได้ปล่อยชีวิตโคกระบือขอให้ฉันได้ร่วมได้ปล่อยชีวิตสัตว์นะหรือเมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่าปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสวดมนต์มีปล่อยสัตว์3ค่ะบริจาคโลงศพ
อืมอันเนี้ยนะ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
ครับ
บริจาคโลงศพกับทำบุญห้องน้ำ ฟังนะคะ4อันนี้ค่ะได้หมดเลยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างได้เลยถ้าคุณรู้สึกทุกข์มากคุณทำมัน4อย่างเลยเนาะหรืออันสุดท้ายอย่างที่บอกค่ะทำบุญห้องน้ำทำบุญห้องน้ำเป็นการปลดทุกข์นะคะเพราะต่อให้คุณตายกี่ภพกี่ชาติห้องน้ำนั้นถ้าไม่ถูกรื้อถอนถ้ายังใช้ได้เขาจะใช้ได้ตลอดไปมันทำให้คนได้ปลดทุกข์อันนี้คือฟังพระมานะคะไม่ได้คิดเองไม่ได้คิดเองอ่ะนี่บอกไว้ค่ะวิธีการแก้กรรม4วิธี
อืมจริงๆขอ